มาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับผมสำหรับเมื่อวานสามฮานอยมีฮานอยพิเศษมานะครับฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี กอดคอกันแหววนะครับก็ต้องขออภัยครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ครับสำหรับฮานอยปกติเด่นสุดที่จับได้วันนี้เมื่อวานออกแปด ห้า สี่ แปด หกครับวันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบเก้าครับ แล้วก็ช่องผมโดนแบนจากการสร้างรายได้นะครับโฆษณาจึงไม่เข้าครับก็เลยไม่มีรายได้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าผมโดนแบนและทำช่องลงคลิปไม่ได้ลงคลิปได้ปกตินะครับเนาะแล้วก็ไอ้เรื่องเปิดกลุ่มไม่เปิดกลุ่มยังไงเนี่ย ถ้าเปิดอยากเปิดจริงครับผมเปิดนานแล้วนะครับ ตอนเนี้ยผมมีรายได้ผมมีรายได้จาก YouTube แต่มันหายไปผมก็ต้องเปิดกลุ่มครับนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเป็นหนักหัวใครเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคครับ เจาะครับผมศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เก้าครับ จากปกติลงคลิปสิบ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่คลิปลงคลิปอยู่สามคลิปก็บอกว่าอะไรนะ กินรายได้สองทาง <laughs> ทำไปได้บางครั้งก็ไม่อยากสีซอยควายฟังครับ ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด สี่ครับ มาสี่เข้าไปครับผมไอมาสี่คน เนาะสำหรับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ